คะน้องเหมยกราบขอบพระคุณคุณแม่สมศรีนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องเหมยนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะทายไปทางไหนนะ
เอตัวลองที
นี่นะคะ คุณแม่จ๋าสองตากล้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะอาเหมยขอบคุณค่ะคุณแม่สมศรีก่อนเอาขอบคุณค่ะจ้าสวยๆเสียงหวานๆอ่าวู้ฮู้ลมหมดเลยจ้าจ้าก่อนค่ะขอให้คุณแม่เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณที่เมตตาน้องเหมยนะคะ คุณแม่จ๋าออเดอร์ผลไม้ให้น้องนะคะ นี่นะคะเอาลูก <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นาทีแล้ว
ห่วย